สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Termux Banner นะครับ Termux Banner คืออะไรนะครับ เป็นชื่อโปรเจกต์ เป็นชุดคำสั่ง หรือสคริปต์ ที่ใช้ สร้างภาพเคลื่อนไหว หรือ ข้อความ สวยงาม บนหน้าจอ Termux นะครับ คำสั่งหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณสัก 5 คำสั่งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ git clone นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดด้านล่างลงมานะครับ github.com นะครับ phaicu termux banner นะครับคำสั่งนี้ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายฟังนะครับ เริ่มต้นเลย เราก็ copy คำสั่งนี้ก่อน นะครับ 3 คำสั่งนะครับ 3 คำสั่ง pkg update pkg upgrade pkg git นะครับ git นะครับ คัดลอกนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็เข้ามาที่แอป Termux นะครับ เพื่อนๆเห็นรูปตรงนี้ไหมนี่นะครับ รูปที่แสดงอยู่หน้าจอเนี่ย จะเป็น ผลลัพธ์นะครับ จากการที่เราใช้ตัว Termux Banner นะครับ เราก็วางนะครับ 3 รายการ นะครับ pkg update pkg upgrade pkg install git นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็แตะ enter ถ้ามีข้อความว่า do you want to continue ให้ พิมพ์คำว่า yes นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มา copy git clone คำสั่งนี้นะครับ เพื่อ ทำการคัดลอก โปรเจกต์ที่ชื่อว่า termux banner จากเพจฟอร์ม GitHub มาเก็บไว้นะครับ แต่คัดลอก เสร็จปุ๊บ เราไปวาง git clone นะครับ เสร็จปุ๊บก็แตะ enter เสร็จปั๊บ ก็ มา copy คำสั่งนี้นะครับ cd termux banner นะครับคำสั่งนี้ เป็นขั้นตอนสำคัญ ในการทำงานกับสคริปต์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับของ git clone เมื่อสักครู่ที่เรา ได้ Copy มานะครับ เอาแต่คัดลอก เสร็จปุ๊บ เราพิมพ์ ls เพื่อเช็คนะครับ เช็คว่ารายการโฟลเดอร์ ที่เรา ทำงานอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ ก็โอเค Termux Banner ได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็วางนะครับ cd termux banner นะครับ แล้วก็แตะ enter เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเช็คนิดนึง ดูว่า รายการโฟลเดอร์ไงพิมพ์ ls นะครับ แตะ โอเค เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้น คำสั่งต่อไปก็คือ cd mod นะครับ แล้วก็ x requirement sh t bar sh นะครับ ก็ คำสั่งนี้นะครับ จะทำให้ไฟล์ทั้งสองนะครับ ก็คือตัว requirement sh กับ t-ban sh นะครับ สามารถ รันสคริปต์ได้นะครับ เราแตะคัดลอก เสร็จปุ๊บ ก็วาง แล้วก็แตะ enter นะครับ เสร็จปั๊บ ก็มาพิมพ์คำสั่ง bash requirement sh นะครับ bash requirement sh ตัวนี้นะครับก็คือเรียกใช้งานสคริปต์ที่ชื่อว่า requirement sh นะครับ แตะคัดลอก เสร็จแล้วก็วางนะครับ แตะ enter นะครับ เอาละเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งโอเค ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งนะครับ bash tsh นะครับคำสั่งนี้ก็คือเรียกใช้งานสคริปต์ที่ชื่อว่า t-ban sh นะครับ คัดลอกนะครับ เสร็จปุ๊บ ลองดูว่ามีโฟลเดอร์คืบหน้าเป็นยังไงนะครับ พิมพ์ ls แล้วก็แตะโอเค วางนะครับ วาง bash t ban sh นะครับ ก็เป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ แตะ enter ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น what is your banner นะครับ what is your banner สมมุติว่าผมใช้ตัว J168 เป็น banner นะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าจะใช้แบรนด์ของตัวเองยังไง แตะ enter what is your cloud say name นะครับ ให้พิมพ์คำว่า at anytech เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อย แตะ enter นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยพอหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสไลด์เพื่อเปิดหน้าใหม่นะครับ เปิดหน้าใหม่ New section จากซ้ายไปขวานะครับ หรือจะใช้ปุ่มด้านล่างตามลูกศรนี้ก็ได้นะครับ แตะ New section ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ J168 โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆ ในการที่จะสร้างภาพหรือข้อความสวยๆ บน Termux เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ